เยอะอุ้ย มีอะไร
กระดาษเช็ดก้นในห้องน้ำหมดแล้ว จะทำยังไงดีล่ะ
ตอนนี้ฉันไปไม่ได้นะกำลังยุ่งอยู่อ่ะ
ห้องน้ำชั้น 3ห้องที่2จากขวานะ
ก็บอกว่ายุ่งอยู่เดี๋ยวดิให้เดี๋ยว โอ้โหมาคิดถึงกูตอนด่าเช็ดตูดหมดนี่แหละ เยอะโอ้ห้องน้ำผู้หญิงด้วยใครโผล่เข้ามาหาวิถานอีก ห้องไหน1 2 3อ่ะนี่เลย เปล่าวะก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อกอ๋อใช่อ่ะด่าเช็ดตูด
ว้าย
อะไรไอ้ทำไมเอามาให้ไงเล่าโอ้
เมื่อวานฉันจะ
เย้ย
ยุ้ยหาอะไรกินอ่ะ
ไม่ใช่กระสือ
อุ้ย
เย้ยนี่กระตืบอีกโอ้โหถูกยองอาเย้ยเอ้าเฮ้ยไม่
ไม่มี ยองอาป้าแกดิ
เอาผิดงาน
นี่มันห้องน้ำหญิงนะ
จ้า
ล้วงเข้ามาได้ขี้หดหมดเลย
โอ้บาปอีกกูทำเขาขี้หดโอ้
ลงนรกไปเลย
ขอโทษ
ไป
ตั้งใจขี้ใหม่แล้วกันนะครับ สวยซ้ำซากจริงชีวิตนี่เว้ย
พี่คะ
นะมาทำเสียงดีอีก นี่ ถามจริงเหอะ เมื่อกี้อะไรเช็ดตูดอะ หืม
หืม
หืม โอ้คาสันโอ้เธอแน่มาก
รักนะจ๊ะ
เคยรักนะแต่เริ่มเกลียด